โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม MiNETInGCHz นะมาอยู่กับในช่องที่กำลังเข้าเมืองแรกกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำสะพานนะเป็นสะพานขึ้นเขานั่นเองนะครับ สะพานข้ามน้ำด้วย ส่วนสะพานข้ามน้ำเนี่ยผมจะเอาไปทำตรงบ้านต้นไม้ของผมนะฮะ แต่ตอนนี้ monster ฮะ ต้องไปจัดการ monster กันก่อน แล้วหนึ่งขนมปังไปเนี่ย เอาอันที่น้อยกว่าก่อนดีกว่าเสียดาย เอานี้ไปก่อน โอเคพร้อมละเดี๋ยว โอเคไป ยา โอ้โห แมงมุมแมงมุมมาแมงมุมมา โอ้โหทั้ง skeleton และแมงมุมถ้ามันขี่แมงมุมนี่คือเจริญอะ จริงขอนี้ก่อนอย่างแรก อุ้ยถ้าผมเล่น hardcore แล้วเจอแบบนี้มันจะไอ้นี่ไหม แบบน่าจะไม่รอดอะจริงๆอะ โอ้แมงมุมกระโดดแมงมุมกระโดดโอ้โห3ตัวโอ้ โอ้ no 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 โอ้โหโอ้โดนลุมโดนลุม ไม่ โดนลุม อ้าวอะไรเนี่ย skeleton ยิงกันเองโอ้ ไม่นะ โอ้โหต้นอ้อยล้มหมดเลย ไม่เป็นไรฮะอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะโดนเผาด้วย ต้นอ้อยหายไปหมดเลย โอเค โอเค เรียบร้อยละ ไปอย่างแรกหนี ก่อนนะฮะหนีขึ้นน้ำ ไปขึ้นไปขึ้นไป หนีก่อนเหลือ3หัวใจแล้วเนี่ย เริ่มเช้าแล้วเดี๋ยวมันก็โดนเผาละ ขึ้นมาได้ปะวะ ขึ้นมาไม่ได้ฮะ เยี่ยมไปเลยฮะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่โดนเผาเลยนะ เลยพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว ทำไมมันไม่โดนสักที มันทาครีมกันแดดมาเหรอ เดี๋ยว monster ที่ไหนทาครีมกันแดดกันวะโอ้โหไอ้นี่ เนี่ย โดนเผาแล้ว เรียบร้อยนะฮะ ตกใจซอมบี้ ฮึบโอ้โดนเผาไปด้วยเนี่ย ทำไงเนี่ยอ้าวตายแล้ว ต้องมาปลูกต้นอ้อยใหม่ใช่ไหม แล้วขอเก็บอ้อยก่อน ไหนๆก็มาละ วู้ เย่ ได้ต้นอ้อยมาแล้ว โอเคทีนี้นะคะ เดี๋ยวผมจะไปทำสะพาน กันต่อเลยดีกว่านะ แต่อย่างแรกเอาของไปเก็บก่อน monster โคตรเยอะเลยคืนนี้ เก็บไว้ไหนเนี่ย เมล็ดพันธุ์มันไม่ควรจะอยู่ในนี้ปะ อ้อยอ่ะ มันก็ดูเข้ากันอยู่นะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่น ผมอยากจะ เปลี่ยนจากป้ายให้กลายเป็น item frame นะครับ ผมขอหาก่อน item frame item frame กูอยู่ไหนนี่ ไอ เนี่ย กรอบ item ต้องมีหนังด้วยนะ ต้องมีหนังสัตว์ เราเก็บหนังไว้ไหนวะ เอานี่ไง แล้วก็มีอะไรอีก stick ใช่ ต้องใช้ stick เรามี stick อยู่แค่2อัน ทำไงดีฮะ ก็ craft สิฮะ นี่ หาไม้ก่อน ไม้ ฮึบ แบบนี้เลย <laughs> มารัวๆ นี่ ได้เยอะมาก มา เริ่มทำเลยดีกว่า ปึ๊บ ก็จะได้ item frame โอเค มา ทุบป้ายออก ใช้ขวาน โอเค ติดป้ายไปก่อน โอเค ฮะ วันนี้ด้วย แล้วก็เอาของมาเป็นตัวอย่าง เฮ้ย เอาเพชรดีกว่ามาดูอลังการ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ส่วนไม้ก็จะใส่เป็นไม้นะ นั่นแหละ ใส่เป็นไม้ นี่ อาหารก็ได้ใส่เป็น ขนมปัง ส่วนอุปกรณ์จะใส่เป็น ดาบ ดาบเป็นชาร์จซะด้วย อันนี้เป็นของจาก Nether ก็จะใช้เป็น Netherrack รถบรรทุกที่ไหนผ่านดีกว่าเนี่ย โอเคใส่ต่อเลย นี่ ส่วน ใส่ของทั่วไปแบบพวกเบล็ดเต็ดอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะใส่แบบ ยังไงเดียว ใส่อะไรก็ได้เข้าไปเหรอ ใส่เป็นเส้นใยดีกว่า เส้นใย เป็นเชือก นี่ อ้าว ลืมทุบเมล็ดพันธุ์ นี่ก็เหลืออีกอันหนึ่งพอดี โอเค แล้วก็เอาเมล็ดออกมา โอเค ฮึบ นี่ เยี่ยมไปเลย ส่วนป้ายก็ตรงนี้ไม่ต้องทุบแล้วกันนะ ฝนตกเหรอ แต่ไม่เห็นมีฝนเลยสักเม็ด ช่างมันเถอะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรา เอาไม้ไปทำสแลบเยอะๆนะฮะ โอเค เอาสแลบไปเยอะๆนะฮะ อุ้ย กดผิด ได้แหละ แล้วก็รวบเลยอะ โอเค ได้สแลบมาเยอะมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ไปทำนี่ ตรงภูเขานี่ ตรงน้ำตก ทำตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันอะ นี่ ชึบชึบ ขวาน โอเค เรามีพวกอยู่นี่หว่า ทำไมเราไม่ขุดไปก่อน โอเค แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ฮะ แล้วก็ มาอย่างนี้ อย่างนี้ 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 โอเค อึบอึบเอาต่อไม่ขึ้น <laughs> โอ้ อ้าว ผิด ตกน้ำนะ ตกน้ำนะ โอเค ต่อขึ้นไปแบบนี้ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวแมปนี้เนี่ย เดี๋ยว ตอนที่แบบเล่นจบแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะแจกแมปแล้วกัน ถ้าใครอยากมาเล่นแบบนี้นะ โอ้โห ขุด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  สอง หนึ่ง หมด เอาชุดใหม่ แล้วก็ตรงนี้ ทำไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงวะอย่างนี้ โอเค เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เลี้ยวขึ้นไป อ้าว ผิด แบบนี้ แล้วขึ้นไป น่าจะได้นะครับเนี่ย ตรงนี้ ไปตรงไหนดี โอเค ทางขึ้นตรงนี้แหละ น่าจะได้แล้ว น่าจะถึงแล้วล่ะ ยังไม่ถึงยอดเขาเลยเนี่ย โอเคนะครับ ก็ทำมาได้เกือบจะ เสร็จแล้วนะครับ คือ 90% แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ใกล้จะถึงยอดเขาแล้วนะฮะ ทำยังไงดี ตรงนี้ ขุดต่อ นี่ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ นี่ 100% เหยียบ นี่ ถึงแล้ว นี่สลับเหลือ3พอดี นี่อยู่บนยอดเขา แล้วก็ชมวิวได้ตรงนี้ แต่ตัวนู้นอย่าไปชมนะฮะ อย่าไปชม อันตรายนะฮะ แต่ขอจัดการก่อน นะครับ โอ้ยหิวด้วย ตอนนี้ โอ้โห มีอาหารมาปะเนี่ย ฮึบ โอเค โอเค ทำยันเช้าเลยนะฮะ โอ้โห โอเค วิ่งได้แล้ว นี่ แล้วก็วิ่งขึ้น วิ่งลงได้นะครับ แต่ระวังตกนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้มีรั้วมา จึบจึบจึบนี่ ตรงนี้นะครับ นี่ นี่เห็นไหม เห็นน้ำหยดนี่ไหม คือเมื่อกี้ผมขุดไง คือตอนผมหยุดอ่ะ ผมขุดแล้วน้ำมันรั่วออกมานะครับ มันรั่วออกมาจากน้ำตก นี่ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งขึ้นให้ดูนะ อันหนึ่งคราวนี้ขอวิ่งลงก่อน นะครับ นี่ ตรงนี้นะ วิ่งขึ้นไป ชึบ วิ่งขึ้นเขานะครับ ไม่ต้องต่อบล็อกอะไรให้มากมาย แค่มีสแลบ แค่นั้นเอง เฮ้ย ตกใจหมด โอ้โห สเกล ตกใจหมด โอ้ โผล่หน้ามาไม่พูดไม่จากันเลย โอ้ย สเกล นี่แหละ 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 โอ้ย ตกใจหมดเลย สะดุ้งแป๊บ หัวใจเนี่ยเต้นตุบๆ เต้นตุบๆๆๆเลย อุ้ย โอเค เรียบร้อยนะครับ ทางขึ้นตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอแบบ ทำปกคลิปนิดนึงนะ ชึบ เฮ้ย มันไกลไป แป๊บนึงนะ ขอทำปกคลิปก่อน <laughs> ปกคลิปจะทำยังไงดี เอาเป็นแบบนี้ ชึบ ซูมเข้ามาแบบนี้ ธรรมดาไปว่ะ ขอเปิด shader แป๊บนึงนะ อาจจะ lag นิดนึง อุ้ย โห โอ้โห มันก็ lag ของมันจริงๆเลยฮะ อึบ อึบ เอ้ย แต่มันก็สวยนะฮะนี่ สุดยอดไปเลย อ้าว map ไม่โหลดเฉยเลย โอ้โห อ่ะ ถ่าย นี่ฮะปกคลิป ได้แล้วนะฮะปกคลิปของเรา โอเค <laughs> เปลี่ยน shader กลับนะครับปิด ไปนะครับ เดี๋ยวแหลกเดี๋ยวคอมพัง ไอ shader เนี่ยผมเอามาใช้ทำปกคลิปนะฮะไม่ได้เอามาใช้เล่นจริงๆนะถ้าใช้เล่นจริงๆนี่คงไม่ไหวอะคอมพังแน่ๆเลย โอเคนี่กลับมาลื่นไหลเหมือนเดิมแล้ว นี่ โอเคนะครับ ในเมื่อตรงน้ำตกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำตรง สะพานนั่นเองนะครับเป็นสะพานข้ามน้ำนะครับใน อ้าว เข้ามาทำไมเนี่ย ผมว่าจะ เดี๋ยวมีสแลบพอป่ะวะ มีแหละเดี๋ยวผมเอาท่อนไม้ไปด้วยดีกว่านี่ เพื่อความสวยงามนะครับเป็นสะพานข้ามน้ำ ไปเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ อย่ามัวรอช้าเลยรีบไปกัน อุ๊บ อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้ผมตกแมปป่ะวะ เมื่อกี้เกือบตกแมปอะ <laughs> มันไม่รู้ว่าตกแมปแต่ผมก็ขึ้นมาได้แล้วนะ <laughs> ไป นี่ บ้านต้นไม้ ไป โอ้ ตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านต้นไม้แล้วนะฮะ โอเค ไอ้ธุระของเราไม่ใช่ตรงที่นอนหรือไม่ก็ crafting table นะฮะ เราจะไปทำสะพานนะครับ แต่ผมว่าอาจจะทำท่าเรือด้วยก็ได้นะถ้าสลับเหลือเนี่ย โอเคเดี๋ยว ทำสะพานก่อนสะพาน ทำตรงนี้ดีกว่านะสวยดี ตกน้ำ ฮึบ ฮึบเดี๋ยว ต้องย่อนะฮะต้องย่อ จะถึงไหมในวันเนี้ย <laughs> สะพานมันจะมีหลายสายนะครับผมจะทำสัก 3-4 สายแล้วกัน สะพานเขาเรียกเป็นสายป่าวะ น่าจะนะครับหรือถ้าเรียกไม่ถูกก็คอมเมนต์บอกผมได้นะมันเรียกว่าอะไร <laughs> โอเคนี่ถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ ต่อไม้เลยฮะ ต่อผิด เฮ้ย ต่อไม้เลยฮะ มันต่อผิดนะเด้อนี่ นะครับจะต่อยังไงอะเนี่ย หรือว่าผมทำผิดวะ ผมได้ทำผิดแหละ ดูทรงแล้ว ไม่ มันต้องต่อขึ้นข้างบนอย่างนี้สิ ถูกไหม ผมวางผิดนะ ขอโทษด้วย ผมขอโทษ อ้าว สลับ แลบหมดเหรอ สลับจะหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปครับ แบบนี้ จึ๊บ อะ วัด แป๊บนึงนะครับ ผมคงต้องยุ่งตรงนี้อีกสักพักนะครับ ขอตัดคลิปไปก่อนแล้วกัน โอเค ผมลองต่อตรงนี้ดูนะครับ มันก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะเว้นไว้สัก2บล็อกแล้วกันนะฮะ ฮึบ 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 อ้าว ฮึบ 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 โอเค อ้าว นี่อะไรเนี่ย แล้วก็ ตรงนี้อีก ฮึบ จึ๊บ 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 ตึ๊บ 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 โอเค ได้แล้วแหละนะครับ แล้วก็ทุบด้านล่างออก โอ้โห เพื่ออะไรเนี่ย เปลืองชิบหายเลย โอ้ย เดี๋ยวค่อยลงไปเก็บนะฮะ เดี๋ยวจะลงไปต่ออีกด้วย โอเค ใต้สะพานนี่มันอะไรกัน สุดยอดไปเลย เดี๋ยวผมต้องแก้ตรงนี้ด้วย โอเค วิไม้ลอย โอเค แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมไม้มันเบี้ยวเนี่ย เห็นไหม ขุดโคตรนานเลยอะ มันอยู่ในน้ำด้วยไง อุ้ย เสียง Enderman โอเค มา ต่อเลย ต่อแบบนี้ แบบนี้ นี่ นี่ โอ้โห เต็มหน้าเลย นี่ แล้วก็แบบ เกือบจะตาย ต่อแล้ว ต่อเลย ชึบ อีกนิดนึงโอ้เดี๋ยวขอเก็บไม้ก่อน ขอชะลอ กดลงไป โอเคเรียบร้อยละ นี่ก็ได้แล้วเป็นสะพานของเรานั่นเอง แล้วก็เป็นท่าเรือตรงไหนดี เผื่อผมมา แล่นเรือตรงนี้นะฮะ ก็ทำสักหน่อยนะฮะ โอเคท่าเรือ กว้างประมาณนี้ก็พอละ แล้วก็ ตรงนี้ โอ้ ต้องต่อมันยังไงอะ แบบโอ้ แบบนี้แหละ ตัด ใช่เลยแบบนี้แหละใช่เลยเดี๋ยวเข้าใต้น้ำก่อน โอ้ น้ำก็ต้องขุดตรงนี้ไม่ต้องขุดนี่หว่า เดี๋ยวตรงนี้เนี่ย โอเค ท่าเรือของเราก็เสร็จแล้วเหมือนกัน ยึบ แล้วก็ไปทำเรือกันดีกว่าชุบ มีท่าเรือแล้วไม่มีเรือไม่ได้นะ ไม้ก่อน ไม้ที่จริงไม่ต้องเยอะก็ได้นะ พอแล้ว อันนี้ผมจะทำ2ลำนะครับเผื่อไปกับไปเก้า นั่งคนละลำเลย ไป อึ๊กโอ้โห ลงมาดีๆไหมลง โอเคแบบนี้แล้วก็ แบบนี้ มีเรือเล่นแล้วโอเค ผมว่านะภารกิจน่าจะจบแล้วนะครับคลิปมันก็เริ่มยาวแล้วด้วยตั้ง27 นาที 2 วิ ไม่ต้องนับวิก็ได้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงก็บ้างครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย